ไม่เป็นไรพี่แอนอย่างนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดถือมือเดียวเดี๋ยวจะบอกนะ ก็ เราเราคิดว่ามังคุดเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวอยู่กรุงเทพก็สามารถจะหาทานได้นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเอามาปรับแปลงอะไรต่างๆได้ไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ให้ดูว่าทำยังไงบ้างนะครับอันนี้เนี่ย ก่อนอื่นนี่คือมังคุดที่เราเราปอกแล้ว
ตอนนี้
ครับ เนื้อมังคุดครับ เปิดทุเรียนทุเรียนยังไม่ออกเลยครับ
ถามไอ้ที่เขามีดิ
อ่า กวนน้องไม้ก็ได้ครับน้องไม้ถือไม้ต่อก็ได้ครับ
ได้ค่ะคุณต่อเดี๋ยวแอนคอยถามเพราะแอนเคยดูรายการอาหารเดี๋ยวก่อนนะแอนรู้ว่าจะต้องพูดยังไง
อ๋อขอบคุณมากครับอ่าได้ครับ ก็อันดับแรกเนี่ยนะครับตัวมังคุดเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยครับอันนี้เขาคัดมังคุดสวยมากมังคุดที่จะทำยำมังคุดอร่อยเนี่ยจะเป็นเรียกว่าดอกมังคุด มังคุดที่ที่ออกมาเนี่ยครับแกะออกมาแล้วเนี่ยไซส์ประมาณขนาดนี้ครับเพราะเราสามารถที่จะทานทานได้เลยถ้าแบบเป็นเป็นเม็ดใหญ่ๆเนี่ยอาจต้องบ้วนเม็ดทิ้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเราเลือกดอกมังคุดก็ก็จะสะดวกทีนี้เวลาเราแกะเนี่ยครับเราก็กดตรงปลายนี้หลายท่านอาจจะทราบแล้ววิธีการแกะมังคุดนะครับปึ๊บบิออกมันก็จะบิง่ายนะครับ เราก็ใส่โดยปกติแล้วเนี่ยครับเราจะก่อนที่จะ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 แช่เกลือที่จะแช่น้ำเนี่ยนะครับเราก็จะเอาน้ำน้ำเปล่าเนี่ยฮะใส่เพื่อที่จะไม่ให้มัน มันเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันจะได้ไม่ดำครับแล้วก็ใส่เกลือ
แช่นานปะคะ
ใส่พอประมาณครับ แช่ไม่นานนะครับจริงๆแล้วแช่เพื่อให้เราปอกทันถ้าปอกแล้วทิ้งไว้มันก็จะจะจะดำใช่ไหมครับมันเป็นเพราะมันมีวิตามินซีสูงนะครับก็เราก็เอาให้มันเข้ากันเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวต่อจะปอกให้ดูสัก สองสาม อันนะครับ ก็ลูกจริงๆลูกสวยๆเนี่ยเราก็ทานสดๆดีกว่านะครับลูกที่แบบว่าเรากลับไปถึงบ้านแล้วช่วงช่วงที่เงาะกิโลแบบว่าห้าโลร้อยอย่างเงี้ยเขาช่วยซื้อเอามาเอามาทำกันเยอะๆนะครับนอกเหนือจากจากทานอย่างนั้นแล้วนะครับ
ใส่เปลือกมันด้วยไหม
ไม่ไม่ใส่เลยครับไม่ใส่เลยครับถ้าเปลือกเนี่ยที่วิธีการท่านเอาเปลือกเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะ เรียนให้ทราบเคล็ดลับว่า ถ้าเปลือกเนี่ยครับถ้าเราขูดอันนี้ครับอันนี้ครับสารแซงโชนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เยอะมากสีม่วงๆที่ออกมาที่เราเห็นน้ำมังคุดทำไมถึงสีม่วงอันนี้คือเนื้อมันใช่ไหมครับเนื้อมันเนี่ยมีแค่วิตามินซีแต่พวก antioxidant ต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ ที่บริเวณนี้ครับ
อันนี้ครูไมตรีก็จะได้กินจากตรงนี้แล้วนะ
เนี่ยครับ เนี่ยนะครับแล้วก็ และนี่คือนี่คือสารแซงโชนจะอยู่ในนี้เยอะจะเปลือกนะครับ
ปกติเขากิน
ค่ะ
ผลไม้
วิธีการเนี่ย
ถ้าได้ประโยชน์ต้องกินทั้งเปลือกผลไม้ เช่นทุเรียน
เดี๋ยวคุณลุงจะทานทั้งเปลือกให้ดูค่ะ
ทุเรียนมะพร้าวอะไร
ที่ผมผมทำอันนี้มาให้เยอะๆเนี่ยเพื่อให้พี่ๆได้ ได้ลองมาทำกันโต๊ะไหนโต๊ะไหนผมเตรียมเอาไว้ให้แล้วนะครับโต๊ะไหนอยากจะเอ่อลองทำรสชาติของตัวเองก็สามารถที่จะทำทานได้เลย
ถ้าไม่กลัวก็มาปรุงเองได้
ปรุงเองได้เลยครับเตรียม
แต่เพื่อนจะทานหรือเปล่า
เตรียมเอาไว้ให้ ง่ายๆครับมันก็จะเนี่ยถ้าเกิดในฤดูเนี่ยพวกไอ้ยางๆพวกนี้มันจะไม่ค่อยเยอะอะครับถ้าเกิดต้นฤดูกับปลายฤดูเนี่ยของมันอาจจะแบบว่าไม่ได้เต็มที่นักนะครับก็ เอาแค่มีดเนี่ยครับ กดออกนะครับ <coughs> เลือกเอาเราก็สามารถที่จะจะเลือกได้ว่า เราจะเอาส่วนไหนเม็ดใหญ่เราก็เอาไว้ทานก็ได้ครับ
เนี่ยตอนนี้
ใน stage นั้นนะครับก็จะทานแบบสุกไปเลย ครับเราก็จะไม่ได้มาทำอย่างนั้นเพราะว่าก็
อันนั้นมันแพง
อันนั้นมันก็จะแพงนะครับ ผมจะจะเลือก
ต้องไปซื้อไปกินที่นคร
<laughs> ประมาณนั้นนะครับ
บ้านพี่ไมตรี
อ๋ออย่างนี้เราใช้มังคุดเม็ดเล็กก็จะดีกว่าเพราะมันไม่มีไอ้โตๆนี่
ครับครับครับมันก็จะมีอย่างนี้พี่ก็สามารถที่จะทานได้เลยครับ
นะอร่อย
อันนี้คือคือส่วนที่ที่ที่เราที่เราจะใช้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายวิธีครับที่เราจะทำให้วิธีการการการทำยำมังคุดหนึ่งคือคลุกเคล้าไปเลยสองเราคัด
ทำน้ำราดต่างหาก
อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ตักอันนี้ครับโทษครับ ผมว่าเอามาราดเนี่ยมังคุดไม่ช้ำกว่า คือคือถ้าบอกว่าเราทำมังคุดมันบอบบางใช่ไหมครับถ้าเราเอามาเอามาเอามา <coughs> คลุกๆไปเนี่ยเราเราคัดเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยครับเราก็เอามาวางไว้อย่างนี้นะครับเสร็จปุ๊บวิธีการก็คือง่ายๆครับมันก็เหมือนน้ำยำปกติทั่วๆไปนะครับเพียงแต่ว่าเนื้อสัตว์ที่เราเพิ่มเนี่ยก็จะมี กุ้งลวกกับหมูหมูหมูทอดกระเทียมหมูหมูทอดกระเทียมปกตินะครับไม่มีอะไรพิเศษเลยนะครับ เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยครับก็ จะมี น้ำปลามะนาวนะครับน้ำตาลก็ดีดให้พอได้สามรสนะครับแล้วก็พริกซอยพริกซอยแล้วก็หอมแดงแล้วเราก็โรยด้วย กุ้งแห้งนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต เอาจากของแห้งไปก่อน เราใส่
ได้แล้ว
ตาลนิดเดียวนะครับนิดเดียวพอ ครับแล้วก็
ไม่ไม่ได้แล้ว ใส่อีกก็ได้
น้ำปลา
น้ำปลานะครับน้ำปลา น้ำปลาภาคตะวันออกก็จะอร่อยถ้าชอบเปรี้ยวผมเอาก็ นิดนึงนะครับ
สงสัยสวนคุณแอลแน่เลยแง่เลยว่ะ
มะนาวมาจากสวน
แล้วลูกใหญ่
พี่ต่อจะซื้อมะนาวไหมคะ
จะซื้อมันมีอะคะ
ไม่
มีค่ะ
มีมีมี
มีขายค่ะมะนาวมีขาย
ลูกละสี่บาทเอาไหมคะลูกละสี่บาท
โอ้ลูกละสี่บาทนะครับ
ไม่ใช่ลูกละห้าบาท
มะมะนาวมะนาวคุณแอลนี่ดีนะหวานเหมือนส้มสุก
ทั่วไปที่เรา เราชอบจริงๆน้ำตาลแล้วแต่จะใส่ไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าไอ้ตัวมังคุดเนี่ยเขาก็หวานของเขาระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ยังไง
นี้หอมเนี่ยครับเวลาทำยำเนี่ยผมแนะนำให้ให้คลุกเขานิดนึงเพื่อให้กลิ่นหอมมันแตกกลิ่นหอมเนี่ยครับเป็นกลิ่นรสชาติของหอมเนี่ยครับเป็นรสชาติอูมามิอูมามิที่เรารู้จักกันนะครับคืออูมามิเนี่ยมันจะเกิดจากอาหารต่างๆผลไม้ต่างๆที่รวมกันสมมติแล้วแต่ประเภทตัวตัวตัว หอมแดงเนี่ยครับเป็นแหล่งหนึ่งที่ผลิตอูมามิให้เราได้ได้รสชาติอาหารที่กลมกล่อมครับเวลาเราจะสังเกตว่ายำเนี่ยที่เขาใส่หอมพวกนี้ต่างๆไปพวกนี้ครับมันจะทำให้รสชาติมันจะกลมกล่อมขึ้นครับและอูมามิจะออกจากอันนี้ไม่จำเป็นต้องไปซื้อแบบเกล็ดนะครับซื้อแบบนี้ก็ได้
ค่ะ อย่างนี้สดกว่าอ๋อ
นะครับ สดกว่าและนี้เราก็
ไทยไทยเลย
เอาหมูหมูที่เราทอดเนี่ยครับ บี้หน่อยนะครับ บางคนจะทอดก็ได้บางคนจะลวกก็ได้แล้วแต่ครับตรงนี้เนี่ยเนื้อสัตว์เนี่ยแล้วแต่เราเราเราชอบเลยถ้าเราไม่อยากทอดเราก็ลวกได้นะครับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ
ลวกครึ่งหนึ่ง
ถ้าเป็นมังสวิรัติเนี่ยก็บางคนเขาอยากทานก็ใส่เต้าหู้ทอดถ้าไม่อยากจะนั้นก็
อร่อยตรงกุ้งเนี้ยละค่ะใส่เยอะ
ใส่ไปตัวนะ
เดี๋ยวมาทำได้เองเลยครับเนี่ยผมผมเตรียมผมเตรียมไปให้เดี๋ยวพี่ๆสามารถที่จะมาคลุกเล่นได้เลยครับ
ๆถ้าทางจะกินไม่ได้ พี่ต่อทำดีกว่าค่ะ
เข้าใจแล้วไปนั่งรอ
อยากกินฝีมือ
อร่อย
ฝีมือนะ
จานนี้โต๊ะเราสนใจมากเลยใช่ไหม
ใช่
จานนี้เราอยากได้จานนี้โต๊ะเราจองใช่ไหม
นี่เข้า เข้าใจแล้วไปนั่งรอกินเลย
จานนี้
นะครับ
ตอนนี้เราเราอยากกินฝีมือคุณต่อ อันนี้
เนี่ยครับไม่ยากเลยครับแล้วก็เราก็ราดลงไป
เออ
นะครับอยากให้พี่ๆไปเผยแพร่ให้ คนทั่วคนเมืองไทยได้ได้เห็นว่ายำมังคุดก็สามารถทำทานได้ง่ายเป็นสลัดแบบว่าใครชอบจัด
อันนี้เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง
แห้ง
หัวหอมบำรุงสายตา
นะครับแล้วเราก็ตบด้วยสะระแหน่
หวาน
พอดีเลยพอดี
ครับเรียบร้อยนะครับเราก็
เกิน
จับถือหน่อยถือหน่อยถือหน่อย